สวัสดีครับ สมาชิก Forex Modern แล้วก็ทาง InnoTrade นะครับ วันนี้วันพุธนะครับวันพุธที่ 8 กันยายนนะครับ 2021 เรามาดูนะครับ วันนี้เรามาดูในส่วนของ การวางแผนเทรด และเทคนิคการเทรดในระบบของตัว Fusion นะครับ เรามาดูคู่แรกเลยนะครับ ของวันนี้ในตัวอย่างคู่แรกนั้นก็เป็นทองคำนะครับ ทองคำเราจะเห็นนะครับ เมื่อวานนี้มีสัญญาณในช่วงเช้าเนี่ย ทำท่าว่าทองคำจะขึ้นต่อนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทองคำ นะครับเจ้าตัวโมเมนตัมนั้นว่าทำท่าจะขึ้นต่อจากชุดนี้ที่เริ่มจะ cross ขึ้นมา แล้วพอในช่วงสายนั้นทองคำเขาก็ได้ตัดนะครับ ส่วนโมเมนตัมนั้นได้ตัดลงมานะครับ นั่นคือบอกเราถึงว่ามีแนวโน้มของการที่จะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง จังหวะชุดนี้นะครับ จังหวะชุดตรงนี้ ที่เจ้าตัวของ rainbow นั้น ตัดลงมาอยู่ทาง cross นะครับ cross ลงมาเรียบร้อยนะครับ เป็นแนวโน้มของเทรนขาลง ที่สัมพันธ์กับตัวโมเมนตัมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับ มันมีสัญญาณในการเข้า sell ณจุดนี้นะครับณแท่งเทียนแท่งนี้นะครับที่เข้า sell ไป จุด SL จุดแรกนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 600 จุดนะครับ จุด SL ที่ 2 นั้นอยู่ที่ swing high ตรงนี้ประมาณ 1,040 จุด และทองคำนะครับได้ทำการนะครับลงมานะครับ ลงมาที่ราคานะครับต่ำสุดนั้นอยู่ที่ 2,300 จุด นะครับทองคำนั้นเมื่อวานนี้มีเข้า 2 จุดด้วยกัน จุดนี้ 1 จุดและจุดนี้อีก 1 จุดนะครับ 2 จุดด้วยกัน วันนี้นะครับเราก็จะดูว่าทองคำนั้นยังเป็นนะครับโมเมนตัมอยู่ในฝั่งขาลงอยู่ ยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่ เพราะนั้นจุดที่เราจะทำการ ครับเข้าสัญญาณ sell นั้นครับเราจะรอสัญญาณแรกนั้นจากตัวโมเมนตัม ครับ ถ้าตัวโมเมนตัมนั้นเปลี่ยนเป็น histogram สีแดง ครับเราจะเข้า sell แล้วก็ confirm นะครับ เราก็จะดู confirm ด้วยว่าถ้า confirm เปลี่ยนเป็นสีขาว เราก็จะเข้า sell เช่นเดียวกัน ระยะ SL นั้นเราก็จะมีอยู่จุดที่จุดของ ตัวเส้นของ rainbow เอง ครับ หรือว่าตัวที่ทำ swing high เราจะดูว่าจังหวะจุดไหนที่จะมีจุดเข้าก่อนนะครับ SL เราก็จะวางไว้ส่วนระยะ TP นั้น เราก็จะปล่อยไปที่1ต่อ2และ1ต่อ3ของตัวระบบต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมองในส่วนของตัว ทองคำนั้นเราจะเล่นฝั่ง sell แต่เราก็จะดูว่าถ้าโมเมนตัมกลับขึ้นมานะครับเราก็จะอาจจะเปลี่ยนหน้าเล่นเป็นฝั่ง buy ตามสัญญาณเทคนิคของตัว Fusion นะครับ เราก็จะดูหน้างานต่อไป เรามาดูในส่วนของ UJ UJ เราจะเห็นว่าเป็นกรอบ sideway นะครับ ทำ swing high swing low นะครับ ตัดขึ้นตัดลง อยู่ตลอดเวลานะครับสัญญาณเมื่อวานนี้ ค่อนข้างที่จะไม่มีสัญญาณในการเข้าเทรดในตัวของ UJ นะครับ วันนี้เราก็จะต้องรอดูว่าจังหวะตอนนี้โมเมนตัมขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้ว ถ้าเกิดการ pullback retest ลงมานะครับ เกิดการ retest pullback ลงมาพักสัญญาณ แถวเส้นตัวของ rainbow นะครับ เพราะว่าตอนนี้ เจ้าตัวของโมเมนตัมนั้นขึ้นมาอยู่แดน อยู่เหนือเส้น zero line ถือว่ามองว่าเป็นขาขึ้นแล้วนะ แล้วก็ตัวเส้น rainbow นั้นเริ่มที่จะเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาพักลงมา แล้วมีสัญญาณ buy จากตัวโมเมนตัมเราจะเข้า buy และมีสัญญาณ buy จากตัวของ เจ้าตัวของ confirm เราก็จะเข้า buy เช่นเดียวกัน เราจะรอดูที่โมเมนตัมอีกทีหนึ่งว่าจะ cross ลงมาอีกรอบไหม เพราะตอนนี้ตัวของ UJ นั้นเป็นกรอบ sideway นะครับ เราก็จะดูในส่วนของโมเมนตัมก่อน แล้วก็ของ confirm ก่อนว่าไปทางไหน เราก็จะไปทางนั้น ครับ ส่วนของ GU เรามาดูคู่ GU นะครับ GU นั้นจากเมื่อวานนี้มีสัญญาณที่ นะครับสวิงขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เป็นชุด buy ขึ้นไปตรงนี้ นะครับ เล็กๆนะครับ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปทำ high ไม่ได้ สังเกตว่าจังหวะที่โมเมนตัมตัดขึ้นมาแล้วขึ้นไปทำ high ไม่ได้ แล้วมีสัญญาณลงนะครับ ลงจากชุดนี้เนี่ยโมเมนตัมตัดมาชุดนี้นะครับ แล้วมีสัญญาณ sell จาก confirm ตรงนี้ แล้วตัวโมเมนตัมเอง เราเห็นว่าตัวของ UJ นั้นเราได้เข้าจุดนี้ SL นั้นก็จะอยู่ประมาณที่ 200 จุดถึง 250 จุด และสัญญาณทำราคาต่ำสุดอยู่ที่ 500 จุดนะครับ รอบนี้นะครับตัวของ GU นั้นยังมองเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่ เพราะว่าตัวโมเมนตัมนั้นยังอยู่ในแนวโน้ม ครับ แนวโน้มฝั่ง ต่ำกว่าเส้น zero line นั้นก็ยังเป็นฝั่งขาลงอยู่ เดี๋ยวเราจะรอสัญญาณ sell จาก confirm และสัญญาณ sell จากตัว histogram ของโมเมนตัมเอง เพราะฉะนั้น GU ตอนนี้นะครับ เรายังมอง หาจังหวะ sell อยู่นะครับ ต่อมาดูคู่ของ EU EU เราจะเห็นนะครับ เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ยเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นมีสัญญาณ buy ชุดนี้ แล้ววิ่งขึ้นไปนะครับ อยู่ประมาณที่ 132 จุดโดยระวัง SL นะครับ อยู่ที่ 80 จุด โอเค ตรงนี้นะครับแล้วสัญญาณนั้น ได้เปลี่ยนลงมานะครับ ได้เปลี่ยนลงมาชุดนี้นะครับ จากโมเมนตัมจุดนี้นะครับ จังหวะจุดนี้เป็นเปลี่ยนเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของ rainbow ก็เปลี่ยนนะครับ ตัวของโมเมนตัมเองก็เปลี่ยนเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง จังหวะ sell ของตัว EU นั้นอยู่ที่จังหวะจุดนี้จากตัวของโมเมนตัมเองนะครับ แล้วตัวของ confirm เองที่เปลี่ยนเป็นแนวโน้ม sell ให้เห็น และมีสัญญาณ sell ลงมา เรา sell มาในตัว SL จะอยู่ที่ประมาณนะครับ 110 จุด นะครับประมาณ 110 จุดถึง 120 จุดด้วยกัน ระยะที่เขาลงมาลึกสุดเมื่อวานนี้นะครับ อยู่ที่ 275 จุดนะครับนี่คือในส่วนของ EU เมื่อวานนี้ วันนี้นะครับ EU เราก็จะมองเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะรอจังหวะ sell นะครับ จากตัวของ confirm แล้วจากตัวของโมเมนตัมเองครับ พอเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อไหร่นะครับ เราจะ sell หรือว่าตัวของ confirm นั้นเป็นสีขาวเมื่อไหร่เราก็จะหาจังหวะ sell เช่นเดียวกันนะครับแผนเทรดวันนี้นะครับ ในระบบของตัว Fusion นั้น ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นว่าทองคำนั้นรอจังหวะ sell UJ นั้นรอจังหวะ buy นะครับ GU รอจังหวะ sell และ EU รอจังหวะ buy นี่คือแผนเทรดทั้งหมดใน 4 คู่เงินครับในตัวระบบของ Fusion ส่วนสัญญาณสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเราไปรอสัญญาณสัญญาณเทคนิคการเข้าในห้องของForex Modern และ InnoTrade นะครับ